สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะ เจอกันอีกแล้วกับพี่ตั๊กคลิปนี้ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ ช่วงนี้พี่ตั๊กยุ่งมากๆเลย วันนี้ก็เอาคลิปมาเล่นสนุกๆกับน้องๆค่ะ วันนี้เราจะมาตกแต่งห้องนอนก่อนวันเปิดเทอมกันนะคะ ห้องนอนในเกมซากุระค่ะ มาดูกันนะ กดไปที่เมนูนะคะ แล้วก็ไปที่ item ค่ะ วันนี้เราจะมาทำผนังห้องใหม่ให้สวยๆเลยนะคะ ไปที่ item เนาะ แล้วก็ Primitive Object ค่ะ แล้วก็ไปที่ wall นะคะ wall W A L L ที่แปลว่าผนังนะคะ เลือกเลย เจอหรือยังเอ่ย เดี๋ยวนะหาก่อน เจอแล้วนะคะ พี่ตาก็จะได้เป็นผนังแบบนี้มา เป็นผนังไม้ เราก็เปลี่ยนนะคะ เนี่ยให้มันเป็นสีฟ้าหรือสีอะไรก็ได้ของพี่ตักจะเอาเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการเลย เราจะเอาสูง เอาต่ำ เอายาว เอาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ของพี่ตั๊กจะทำเป็นกั้นห้องเอาไว้นะคะ กั้นออกจากบันไดนะ ไปที่ color นะคะ เลือกลายเลยว่าเราจะเอาลายอะไร พี่ตั๊กจะเอาลายม้าหินอ่อน ลายหินอ่อนนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นลวดลาย ทำเป็นลายขั้นให้มันเป็นหลายๆสีนะคะ ก็กดไปที่ wall อีกรอบนึง มันก็จะได้ผนังเหมือนเดิม แต่เราก็ ปรับขนาดให้มันหดเข้าหดออกยาวสั้นลายขวางลายนอนก็ว่ากันไป แล้วเราก็เปลี่ยนสี มันก็จะได้เป็นสีขั้นมาขั้นกลางแบบนี้นะคะ นี่พี่ตั๊กก็จะเอาเป็นลวดลายแบบนี้ มันเหมือนกล่องของขวัญดีค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ เห็นไหมก็จะได้ลายกั้นห้องแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งเตียงนอนของเรา เราก็เลือกผ้าห่มนะคะ ไปที่ Comforter นะคะ ก็จะได้เป็นผ้าห่มมา เราก็ปรับขนาดผ้าห่มให้มันเท่ากับเตียงของเราจะได้สวยๆ แล้วก็เลือกสีเลยนะคะ แต่พี่ตั๊กชอบสีนี้ก็จะเอาสีนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะทำกระจกด้วยการกด wall นะคะ แล้วก็เลือกขนาดเลย เราจะเอากระจกขนาดเท่าไหร่เนี่ย พี่ตั๊กก็จะเอากระจกขนาดประมาณนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นกระจกเข้ามา เราก็เลือกตรง color แล้วเราก็ต้องเลือก glass นะคะ ที่แปลว่าแก้ว มันก็จะได้เป็นกระจกมาค่ะ มันก็จะได้เป็นกระจกเงาสะท้อนสวยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระจกไว้สำหรับแต่งตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปห้องแต่งตัวของพี่ตั๊กนะคะ ถ้าน้องๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ ใครเปิดเทอมบ้างไปโรงเรียนแบบไหนเอ่ย ที่โรงเรียนของน้องชินบีนะคะ จะไปวันเว้นวันชินบีได้ไปอาทิตย์ละสามวันคือจันทร์พุธศุกร์ค่ะ คลิปนี้พี่ตั๊กลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ